วันที่ 10 เราก็ยังอยู่ที่ศาลมุกดาหารนะคะ การสืบพยานโจทก์ปากแรกยังไม่เสร็จสิ้นยังเหลือการถามค้าน ซึ่ง คาดว่า เช้านี้ ทางทนายทีมทนายจำเลยน่าจะถามค้านคุณแม่ผู้สูญเสีย ได้เสร็จ ถึงได้มีการเตรียมพยานเด็กทั้ง3คนที่จะมาขึ้น ต้องขึ้นต่อปากนี้ เด็กทั้ง3ก็จะมีน้องสดิ้ง มนแล้วก็โอม ซึ่งเป็นลูกของจำเลยที่1จำเลยที่2ส่วนน้องสดิ้งเป็นพี่สาวของน้องชมพู่นะคะ ก็คิดว่าถ้าถามค้านได้เสร็จเช้านี้ตอนบ่ายเด็กทั้ง3คน ก็จะมีการสืบพยานที่น่าสนใจมากในปากคำของพยานเด็กก็คือน้องสดิ้งเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์ที่เกิดมากที่สุด เพราะเช้าวันเกิดเหตุน้องสดิ้งได้รับมอบหมายจากคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นคนดูแลน้องชมพู่ น้องสดิ้ง ปากคำของเด็กๆทั้ง3เนี่ย เรารู้ว่ามีการเรียกไปให้ปากคำเรียกไปให้การแล้ว แต่แทบจะไม่มีใครรู้ความจริงเลยว่าเด็กพูดอะไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้ไคลแม็กซ์ของคดีจะอยู่ที่ เด็กทั้ง3จะเบิกความว่าอย่างไรเพราะการเบิกความต่อหน้าศาลตรงนี้ มันเป็นจุดสุดท้ายแล้วทุกอย่างจะต้องถูกบันทึกไว้ใครพูดอะไร จะปรับเปลี่ยนอะไรอีกไม่ได้แล้ว ในส่วนของน้องผู้ชายอีก2คนมนกับโอมซึ่งเป็นลูกของจำเลย2ผัวเมีย ก็อาจจะให้ความกระจ่างในแง่ที่ว่า ในเวลาไทม์ไลน์ของพ่อที่มีปัญหาน่ะ ตกลงแล้วพ่ออยู่ที่ไหนยืนยันหรือเปล่าว่าเห็นพ่อหรืออะไรยังไงแต่ดิฉันมองว่า จำเลยสองผัวเมียดูมีท่าทีกังวลใจมากกว่าเขาอาจจะกังวลใจต่อปากคำของลูกตัวเอง อาจจะกลัวว่าถ้าลูกให้ปากคำบางอย่างไป จะกลายเป็นว่าลูก ให้ปากคำที่เป็นโทษกับบุพการีตัวเอง อาจจะทำให้เป็นตราบาปติดตัวลูกหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่ามีเสียงเล่าเสียงลือจากทางตำรวจว่ามีพยานเด็กคนหนึ่ง ได้ เปิดเผยว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นคน หยาบคาย และก็เป็นคนโมโหร้ายตนนั้นถูกจำเลยที่หนึ่งด่าทอและทุบตีอยู่เป็นประจำ คำว่าเป็นประจำจึงเป็น จุดที่ทำให้สงสัยว่าเด็กที่พูดเนี่ยจะต้องเป็นเด็กในครอบครัวของจำเลยที่หนึ่งจำเลยที่สองหรือเปล่า จุดนี้หรือเปล่าที่จะทำให้ จำเลยที่หนึ่งมีอาการเครียดจนร้องเพลงแล้วก็น้ำเหมือนกับน้ำตาไหลร้องไห้ไปด้วย เขากลัวลูกเขากลัวสิ่งที่ลูกตัวเองจะพูด ต่อหน้าศาลหรือเปล่า เราคงต้องรอดู ข่าวต่อไปก็เป็นเรื่องเครียดๆขำๆในนาดงดอกนะคะ มีอยู่คืนหนึ่ง ที่ช่าง แล้วก็จำเลยที่หนึ่งเนี่ยยกพวกยกขบวนกันไป สร้างบ้านให้ไทยบ้านนอกเด้อ ก็จะมีบางคนที่ไม่ได้ไปแล้วก็ได้รับภาระหน้าที่ให้นอนเฝ้านาดงดอก เสร็จแล้วในกลุ่มคนที่เฝ้านาดงดอกเนี่ยก็จะมีโอสตอรี่ซึ่งเป็นเด็กหนุ่มเป็นลูกชายของจิมมี่เขาก็จะเป็น ความเป็นเด็กของเขาความที่ยังเป็นอายุน้อยกว่าคนอื่น มันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะมีอิสระในความคิด มีอยู่คืนหนึ่งมั้งที่โอ้ไม่ได้นอนเฝ้านา ก็มีอาจจะมีเสียงนินทาอาจจะมี FC ไปต่อว่าหรืออะไรอย่างนี้โอสตอรี่ก็เลยระเบิดออกมาตรงๆเลยว่ามันใช่หน้าที่ของผมเหรอ ที่ต้องมานอนเฝ้านาอันเนี้ย มาอยู่ที่นี่มันก็แสนจะลำบากมันไม่มีอะไรที่มันสะดวกสบายเลยจะอาบน้ำอาบท่าก็ต้องไปหาอาบที่อื่นอะไรแบบเนี้ยเขาระเบิดความรู้สึกตรงๆของเขาออกมา ชัดแล้วก็ค่อนข้างแรง คงจะแรงจนถึงขนาดที่ มีคนกระซิบหรืออาจจะเป็นพ่อโทรบอกว่าให้ลบไลฟ์สดซะ ไลฟ์สดนั้นก็หายไปแต่มีคนได้ฟังแล้วก็ดิฉันก็แคปไว้ได้ ก็เลยนำมาพูดถึงว่า นี่คือสภาวะจริงๆของหลายๆคนที่ไปนอนเฝ้านาดงดอก อย่างยายโจ้ที่ไปก็ยังพูดว่าเนี่ยมาอยู่ที่นี่นานแล้วไม่รู้เลยว่าทางบ้านเกิดอะไรขึ้นนั่นมันเป็นสภาพที่เราทำให้รู้ว่า พวกนี้เขา ทุ่มเทถวายหัว แล้วก็ไปอยู่คือทิ้งบ้านทิ้งชีวิตทิ้งครอบครัวทิ้งลูกทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้ง เพื่อนฝูงมา เฝ้านาให้เขาเพื่อที่จะแลกกับการถ่ายคลิป มันเห็นสภาพว่าที่นั่นมันไม่ได้มีความสุขอย่างที่เราเห็นมันเป็นการสร้างภาพกัน มันเป็นการ พยายามจะทำให้มันมีคลิปพยายามจะทำให้คนเชื่อว่าพวกเขาสมัครสมานสามัคคีกันมาด้วยใจมาเพราะความรักลุงรักป้า แต่ความจริงมันไม่ใช่มันมีอาการกินในกันอยู่กับเรื่องนินทากอสซิปเรื่องที่สองก็คือเรื่องนาทีออกมาไม่ใช่นาทีออกมาพูด แต่นาทีโดนแฉแชทหลุด ที่นาทีนินทาว่าร้ายกล่าวหาชิดว่าเป็นสายลับ แล้วก็ว่าชิดว่าคนนู้นว่าคนนี้ ก็เลยเป็นเรื่องฮือฮาว่านี่เองเป็นจุดที่ทำให้ตอนนั้นชิดต้องออกจากกกอกไป เพราะโดนนาที ปั่นหัวยูทูบเบอร์หลายๆคน ให้เชื่อว่าชิดเป็นคนขายข่าว เห็นความกินในในหมู่พวกเขาไหมคะ เขากินในกันอย่างนี้แต่ต่อหน้าก็มาจูบปากกันถ่ายคลิปด้วยกัน พี่นาทีอย่างนั้นพี่นาทีอย่างนั้นพี่ชิดอย่างนี้อย่างงู้น หวานจ๋าหวานจ๋อยนั่นคือทุกคนมารวมหัวรวมกลุ่มกันเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น ถ้าไม่มีคลิปให้ถ่ายถ้าไม่ได้เงินจากการติดตาม จำเลยสองผัวเมียดิฉันว่าไม่มีใครมาไม่มีใครคนไหนมาด้วยใจ เพราะหลายคนก็พูดขึ้นมาวันก่อนกลุ่มพวกช่างพงกับเมียก็พูดขึ้นมาว่า อยากถ่ายคลิปบางทีทำงานอยู่ก็อยากทิ้งไปถ่ายคลิปเพราะว่าไม่ได้ค่าจ้างแรงงาน เงินที่ได้ก็คือได้จากการถ่ายคลิปเท่านั้นถ้าจะมาทำงานอย่างเดียวจะเอาอะไรกิน สภาพนาดงดอกเป็นอย่างนี้ส้วมเต็ม <laughs> ขี้ก็ไม่ได้อัดอั้น ยุงก็เยอะ น้ำก็ไม่มีจะอาบ มันไม่มีอะไรที่พวกนี้เขาเป็นความสุขเลยและเขาทนอยู่ทำไม ถ้าไม่ใช่ผลประโยชน์ ถัดมาก็ถึงคิวของจิตงุดงูกอสสิปแล้วล่ะค่ะ ปาริจิต5ท่อน ตอนนี้พวกเขาขุดเสา footing 4เสาที่เหลือ เรียบร้อยแล้วเทปูนแล้ว รอให้ หมดสารซะก่อนก็จะมาจัดการ ถมที่ทำการตั้งขึ้นแท่น แต่ทำมาถึงขนาดนี้ ตั้งแต่ตัด ตั้งแต่ยกลากมาตั้งแต่เอามาตั้งตั้งแต่ตั้งหัวตั้งแต่อะไรทุกๆอย่าง เราเห็นปาริจิตแต่เราไม่เคยเห็นวิศวกร ไม่เคยเห็นหัววิศวกรเลยไม่เคยเห็นเงาวิศวกรเลย ใครนะเก่งจังเลย คิดแผนวางแผนตัดปาริจิตได้ต่อปาริจิตได้ แต่น่าจะขี้อายเนาะสงสัยวิศวกรคนนี้เวลาขี้ต้องปิดประตู เพราะเป็นคนขี้อาย ไม่กล้าโผล่หัวมาให้เห็น คุณเก่งขนาดนี้คุณกลัวอะไรคะโผล่หัวมาหน่อยสิ ปล่อยให้วิศวะแห่งกกอกเนี่ยโผล่มาได้ทุกวันพร้อมกล้องในมือ คุณวิศวกรคนเก่งอยู่ที่ไหน กล้าโผล่หัวไหมคะไอ้คนที่ไปเซ็นชื่อในใบขออนุญาต ก่อสร้างเนี่ยและเอาจริงๆแล้วใบขออนุญาตมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เห็นเคยเอามาโชว์เลย มีก็ต้องโชว์หน่อยสิเขาจะได้รู้กัน ที่แต่ก่อนหมายศาลตอนนั้นตอนสับปริจิตจะเอามาแปะเลย ทำไมใบอนุญาตก่อสร้างไม่เอามาแปะหน้าโครงการ แล้วก็สร้างกันตึมสร้างกันตะพึดตะพือ แต่ไม่เคยเห็นการขออนุญาตก่อสร้างเทศบาลกุดเรือคำว่ายังไงคะหูหนวกตาบอดหรือเปล่าอะไรมันปิดตาคุณอยู่ เมื่อวานนี้เสียงเฮดังลั่นนาดงดอก เพราะว่ามีไฟฟ้า มาต่อมาทำเรียบร้อยแล้วอินเทอร์เน็ตก็มีแล้ว มีพร้อมทุกอย่างที่จะถ่ายคลิปกันได้อย่างเต็มที่ถ่ายคลิปกันได้อย่างอุกฉกรรจ์ อยู่กันได้ทั้งวันทั้งคืนเพื่อถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป แต่ส้วมยังเต็มอยู่ขี้ไม่ได้พวกนี้ก็เลยยังต้องขนลุกโคตรทึ่งกันต่อไปช็อกสุดๆอึ่งกันทั้งนาดงดอก เพราะว่า ส้วมเต็มขี้ไม่ได้ ตรงจุดนี้ดิฉันมีข้อแนะนำนิดนึง คือเป็นข้อสังเกตนะ ว่าคนที่นั่นแดกกันแต่สารเร่งขี้เอานี่จริงๆอาหารทุกวันเนี่ยจะมีแต่สารเร่งขี้ทั้งนั้น ตำนู่นตำนี่แจ่วหัวโปก เดี๋ยวตำกระท้อนเดี๋ยวตำนู่นวันวันหนึ่งตำกันอย่างเดียวแล้วก็เผ็ดๆกันอย่างเดียวเสร็จแล้วเขาที่ดูก็คือว่าไม่รู้ว่าเอเชียนไม่รู้ว่า ถูกสุขลักษณะอะไรหรือเปล่าเพราะว่าน้ำที่ใช้ในนั้นเนี่ยมันเหมือนกับน้ำส้วมน้ำ ใต้ดินมันปนกันมั่วไปหมดแถมทำกับข้าวเสร็จแล้วหมาก็ขึ้นมานอนอยู่ข้างกับข้าวเอาตีนถีบฝาชีซะอีกเนี่ย คืออยู่กันอย่างนี้มันเหมือนกับไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เพราะแบบนี้หรือเปล่าถึงได้ขี้แตกขี้แตนกันอยู่ตลอดเวลา ลองลดการกินสารเร่งขี้นะคะลองดู หยุดบ้างไอ้พวก ตำอะไรทั้งหลายนะ่ะหยุดบ้าง ลดสารเร่งขี้แล้วอาจจะดีขึ้น ส้วมอาจจะไม่เต็มทีขนาดนี้ก็ได้อยู่กัน10 กว่าคนมีส้วมอยู่ส้วมเดียวเนี่ย มันก็ไม่ค่อยไหวเนาะ แถมได้ยินว่าส้วมที่นั่น สกปรกสกปรกจริงหรือเปล่าคะขอเสียงยืนยันหน่อย เมื่อวานนี้มีสมาชิกท่านหนึ่งถามดิฉันว่าจริงหรือเปล่าที่จำเลยที่หนึ่งเข้าไปทักทายผู้สูญเสีย ดิฉันตอบว่าเดี๋ยวคงจะต้องสืบดูก่อนแล้วกันเพราะว่าไม่แน่ใจ แต่เท่าที่สืบมาก็คือว่าไม่จริง เขาไม่ได้เข้าไปทักทายผู้สูญเสียแต่อาจจะมีการทักทายอัยการหรือว่าทนายของผู้สูญเสียอันนี้ดิฉันไม่ทราบ ใน อันนี้เป็นเรื่องสำหรับเมื่อวานนะคะ แต่ในนัดแรก ที่มีการขึ้นเบิกความครั้งแรกเมื่อเดือนก่อนสิ เขาไม่ได้ไปทักทายหรอก มีการเล่าออกมาว่าผู้สูญเสียอยู่กับอัยการแล้วก็ จะเดินไปเข้าห้องน้ำ ก็เดินออกไปเข้าห้องน้ำพอผู้สูญเสียปลีกตัวไปเข้าห้องน้ำเนี่ย จำเลยที่หนึ่งที่อยู่แถวนั้น ก็เหมือนกับปรีจะตามไปด้วยจนอัยการต้องถามว่าคุณจะไปไหน เขาถึงได้หยุดลงซึ่งตรงนี้ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ว่าอันนี้น่ากลัวนะ ต่อไปแม่ผู้สูญเสียคงต้องระวังตัวหน่อยจะไปห้องน้ำจะไปอะไรอย่าไปคนเดียวควรจะต้องมีคนไปด้วยควรจะให้คุณพ่อไปด้วยหรือมีคนเดินไปด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะ คนอย่างจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคนที่เราคาดเดาไม่ได้เราคาดเดาอารมณ์เขาไม่ได้ เขาอาจจะไม่ได้คิดที่จะไป ทำอะไรแต่การที่จะเข้าไปประชิดตัวปลีกตัวเข้าไปประชิดไปใกล้ในจังหวะที่ไม่มีคนอื่นเนี่ย มันเป็นการข่มขู่ไกลๆหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องให้ผู้สูญเสียระวังส่วนตัวจำเลยเองเขาควรระวังด้วยเพราะว่าอาจจะเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ในที่ศาล คุณจะต้องระวังตัวไว้ว่าตัวเองนั้นยังอยู่ในประกันอยู่ หลังเลิกศาลเมื่อวานนี้ ทางทีมทนายจำเลยได้มีการแถลงข่าวตรงหน้าศาล หนึ่งในการแถลงข่าวทนายสงกาได้พูดขึ้นมาว่า ศาลมีการขอให้การเสนอข่าวของยูทูบเบอร์ต่างๆเนี่ย ใช้ความระมัดระวังให้มากขึ้น ให้ระวังอย่าเสนอข่าวให้เป็นคุณและเป็นโทษคือให้เสนอข่าวเป็นกลางๆอย่าให้เสนอข่าวแล้วทำให้ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องเหมือนกับถูกเหยียดย่ำหรือถูกบูลลี่หรือทำให้เกิดความเสียหายในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ขอให้เสนอข่าวไปตามข้อเท็จจริง อะไรที่ไม่รู้ก็ต้องบอกว่าไม่รู้อย่าได้พูดไปเองโดยที่ไม่รู้เพราะว่าอาจจะเป็นการละเมิดอำนาจศาล ทั้งนี้และทั้งนั้นดิฉันมองว่าเรื่องนี้น่าจะเกิดมาจากคราวที่แล้วที่ออกจากศาลแล้วจำเลยที่หนึ่งมาไลฟ์สดพูดทำนองว่าการสืบ พยานการเบิกความจะต้องยุติลงเพราะว่าคุณแม่ผู้สูญเสียเนี่ยไปต่อไม่ไหวแล้วก็เลยมีการเอาไปล้อเลียนว่าเป็นลมคาศาลมีการเอาไปล้อเลียนว่าสู้ไม่ไหว ซึ่งทำให้เป็นการบั่นทอนจิตใจของฝ่ายผู้สูญเสีย จึงได้มีการแจ้งไปว่าอยากจะให้ศาลติงให้ระมัดระวังเรื่องนี้กันหน่อย ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทุกๆคน จะพูดแต่เฉพาะในสิ่งที่รู้เป็นเหตุการณ์จริงๆในศาลเท่านั้นไม่ใช่เอาออกมาพูด แล้ว กลายเป็นเรื่องเท็จที่ไปทำให้คนอื่นเสียหาย ส่วนสุดท้ายที่ฉันอยากจะฝากส่วนสุดท้ายที่ดิฉันอยากจะฝากไว้กับข่าวสุดท้ายรอบบ้านผ่านนาดงดอกของวันนี้ก็คือ เรื่องคดีร่วมกันฉ้อโกงที่สน.ธรรมศาลา มีข่าวออกมาว่าจะมีการระหว่าง ทนาย ของผู้เสียหายแล้วก็ทนายของผู้ต้องหา จะนัดคุยกันเพื่อจะไกล่เกลี่ยว่าจะตกลงยอมความกันได้ไหม โดยทางผู้เสียหายยืนยันว่าถ้าจะมาจ่ายเป็นหนี้ 300,000 แต่จะมาจ่ายแค่ 200,000 จะไม่มีการคุยกันอย่างเด็ดขาดเรื่องจะต้องส่งฟ้องจนถึงที่สุด แต่ถ้ายอมจ่ายหนี้ที่เป็นหนี้ทั้งหมดคืนพร้อม ผลประโยชน์พร้อมค่าเสียประโยชน์ ต่างๆตามที่กฎหมาย ให้สิทธิ์กับผู้เสียหาย ถึงจะคุยกันได้ วันที่ 16 นี้นะคะคนบางคนแม้จะเพิ่งคลอดลูกอย่าลืมติดตามด้วย ถึงแม้จะมีทนาย ไปเป็นตัวแทนเจรจา คนบางคนก็อย่าลืมติดตามคดีตัวเองด้วย ฝากไว้เท่านี้ค่ะสำหรับ รอบบ้านผ่านนาดงดอกอีกครั้งกับบุหลันบัณรสี